สวัส สวัสดีเพื่อนเพื่อนกับผมกวงก็ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ให้กับท่านผู้ชมตอนนี้ ก็ผมก็กำลังจะถ่ายทำคลิปอยู่นะครับ เออสำหรับงานนี้ก็งานนี้ก็อยู่ที่เบตงนะครับงานมูลนิธิ มูลนิธิอำเภอเบตงนะครับ ตอนนี้ก็มีมหรสพมากมาย
แล้วได้ยินไปขับรถไฟเข้าไปบ้านเราเหรอ
เออเจ้าเนี่ยเพิ่งเพิ่งเข้ามาแห่แห่เจ้าเพิ่งเข้ามา
ตัดยัง
ตัดตัดตัดอยู่
ตัดแล้วเหรอ
อืม
ได้เหรอนี่เธอซื้อใหม่เหรอโทรศัพท์นี่เธอซื้อใหม่เหรอเหรอ เฮ้ยแล้ว เฮ้ยแล้วแม่เธอบอกว่าในเรื่องเรื่องแต่งงานแม่เธอมีพูดไหม
ไม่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 มี
เออไม่เป็นไรแก่ไม่เป็นไร
โอ้ เดี๋ยวหาทางหน่อย มองไม่เห็นที่หลบ เออตอนนี้ผมกวางก็ได้มาถึงในในงานของมูลนิธิแล้ว เออคนเยอะเลย ตรงนี้ก็ วัดมูลนิธิอำเภอเบตง แล้วก็มหรสพมากมายนะครับ งานมูลนิธิอำเภอเบตง
ค่ะสำหรับคืนนี้นะคะพิธีลุยไฟนะคะสำหรับคนที่จะไปชมพิธีลุยไฟรบกวนนะคะเดินไปทางด้านหลังเวทีนะคะเดินไปทางด้านหลังเวทีเริ่มแล้วนะคะกำลังทยอยเริ่มอยู่นะคะ
นิสงฝานำโชคนะครับ
พิธีลุยไฟนะคะ ประตูออกค่ะนี้คึกคักนะคะกับร้านจงฝานำโชคนะ
มี เออทรงฝานำโชคนี่มีทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งจักจักรยานเลย
รางวัลออกรัวๆกันเลยนะคะ
สองสามคันอยู่
อ่ะขอบคุณคุณพ่อน้องเบลนะคะ ซื้อเยอะมากเลย อีกสองชั่วโมงก็หย่อนไม่หมดค่ะ
ขอให้ได้รางวัลนะคะ
ค่ะเฮงรวยรวยรวยเฮงปังปังๆนะคะปีงู
ผมผมกวงก็ช่วงนี้ทำถ่ายทำคลิปเอ่อถ้าถูกใจคลิปก็ กดไลค์กดแชร์นะครับกดถูกใจนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่นี่ประกวดต้าข่ายเสียวข่าย
อ่าเชิญนะคะบัตรเล็กไปอะไรเลย
นี่ก็หมักหมักลุกจีนนะแล้วก็แข่งหมักลุกจีนกัน
เมื่อคืนก็ออกกันเยอะนะ เหลือก็จะเป็นแบงค์แข็งใบใหญ่
โอ้นี่ตู้เย็นนี่หลายใบเลยใบใหญ่เฮ้ย รางวัลใหญ่ๆ คนคนมาชมได้เยอะเลยเออ
ค่ะรับรองว่านะคะปีนี้เป็นปีเฮงนะคะ มาร่วมลุ้นร่วมโชคกันกับโรงเรียนจงฝามูลนิธินะคะบัตรเล็กใบละยี่สิบบาทนะสำหรับใบใหญ่นะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ
อันนี้ก็ มี มี เวเวทีนี้ก็ มีร้องคาราโอเกะกัน
เราจะจับรางวัลใหญ่กันในค่ำคืนพรุ่งนี้นะคะเวลาสี่ทุ่มโดยประมาณนะคะ
สมสมาคมทุกสมาคม ร้องคาราโอเกะกัน เออต้องมีชื่อถึงจะได้ร้อง
นอกจากนี้ก็ยังมีรางวัลอยู่ทนนะคะอยู่นานนะคะเก็บหางบัตรของท่านไว้ให้ดีนะคะเราจะมาลุ้นรางวัลรางวัลอยู่ทนกันด้วยนะคะ สำหรับคนที่นำบัตรมาหย่อนนะคะรบกวนฉีกหางบัตรออกก่อนนะคะเพราะว่ารู้สึกว่า เห็นหางบัตรนะคะอยู่ในวงล้อหลายใบเลยนะคะลืมฉีกออกนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะเราใช้ บัตรประจำตัวประชาชนยืนยันในการรับรางวัลได้ค่ะ
เออก็ผมกวนก็เห็นทีต้องจบคลิปแค่นี้นะครับแล้วก็
ค่ำคืนนี้นะคะรางวัลนะคะ
ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ออกไปหลายรายการแล้ว อะไรนะคะ อะไรคะคุณ